ห้องอะไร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  ห้องอะไร เชิญครับเชิญครับมาครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ยังไม่ได้เคาะประตูเลย
เข้าทำไม
เราเล่นแล้วค่ะ
วันนี้ประตูครับ
<laughs> ตรงนี้นะคะ
อันนี้เป็นกระติก ต้มน้ำนะครับเปิดตรงนี้นะครับ มี มันก็จะมีไอ้รอยตะกัน ไอ้สีขาวๆนะครับ
ไม่ต้องค่ะ
นี่น้ำตาสิงครับ นี่ถังน้ำแข็งนะครับ เมื่อก่อนนั้นเป็นสีไม้แล้วเป็นรูป หกเหลี่ยมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วครับ
ดูบอดี้นี่เลยสิคะ
อันนี้ก็จะมีชาต่างๆนะครับ ชาน้ำตาล
ตู้ค่ะ
อะไรครับ
ตู้ค่ะตู้
อ๋อตู้ข้างล่างนะครับ อย่าเปิดทีวีสูง อย่าเปิด
ไม่ชาร์จค่ะ
ชาร์จครับ เนี่ยครับ อยากกินอะไรครับ
โอ้
บาเลนไทน์ครับ
ย โอ้ย
แจ็คเดเนียลครับ
เนี่ยค่ะ
เฮเนซี่ครับ โอ้ย
Slack
คิดราคา 50% นะครับ
Yeah, good.
อันนี้เป็นมาร์กนะครับ
อย่าไปแกะค่ะดิฉันไม่ชอบค่ะ ติดแค่วค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
รูปล้านนาคนสมัยเมื่อก่อนนะครับเนี่ยคิ้วโค้งอย่างคันศรนะครับ คนล้านนา คิ้วโค้งอย่างคันศรอย่างเงี้ย ประเพณีเขามียังไงกันบ้างเนี่ย ดูไป โทรศัพท์ ก็เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่ต้องไปสนใจค่ะไป
ลิ้นชักก็มีข้อมูลนะครับ มีบ้าง ซ้าย เปิดไฟนะครับเปิดไฟครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เปิดนะครับ เชิญครับ
ห้องอะไรคะ
อันนี้ห้อง ส่องกระจกครับ ดูฟันห่างๆครับ สบู่ ใช้สบู่ล้างมือนะครับ เพื่อรักษาความสะอาดอนามัยนะครับ สบู่ อันนี้ก็ดอกบัวนะครับ นี่ดอกบัวครับ พับเป็นรูป อันนี้ก็คือ moisturizer หรือ body นะครับ อันนี้คำว่า hot ก็คือน้ำร้อนนะครับ cold แปลว่าน้ำเย็นนะครับ ผ้าแฮนด์สองผืนครับถังขยะครับ ตู้ครับในดูมาดูตู้ครับ ตู้ก็จะมีตู้เซฟให้ครับ มีสมบัติพระสถานแล้วก็ยัดไปนะครับ อันนี้ mosquito สเปรย์ mosquito มีไฟฉาย อันนี้ก็ เครื่อง อะไรวะจำไม่ได้ บัลลี่ลิสนะครับ โอ้ลิสไม่เหมือนกันเลย อันนี้ hair dryer นะครับ hair dryer ไม่มีแล้วนะครับ เปิดปุ๊บไฟมันจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ
โอ้โห ไอรอนแมน
iron นี่บอก iron board แล้วก็ ที่วางกระเป๋า
อือหือ
อาจารย์ มีอะไรเก็บไว้กระเป๋าเนี่ย นี่นะ เก็บแล้วนะ
Yes. ห้องน้ำ อ้าว บนโทรศัพท์เลยอะ <laughs>
มาดูรูปนี้
คือบรรยากาศภายนอกนะคะ
ไปก็ได้นะให้ออกไปข้างนอกก็ได้นะถ้าออกไปอ่ะ แต่ไม่นิยมให้ไป
ดูสิ
งูเยอะเนาะ
ประตูนี้ออกได้นะคะ เอ้า เปิดยังวะ เปิดยังไงอะ
แช่น้ำมันนะ
หรือ
แช่น้ำเอาไว้ แช่น้ำ
ออกไม่ได้เหรอ
อะไร
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ มันต้องมีกุญแจเปิดคนสวนเขาจะเปิดเอง คนสวนเขาจะเปิดดูแต่เขาเปิดไม่ได้ ต้องใช้เวอร์เข้าอย่างนี้ นะ
ถ่ายแล้วนิดเดียวขี้เกียจ โอ้ยเตียงนอน ทีวี บรอกโคลี่นะคะบรอกโคลี่ประจำห้องนะคะ เดี๋ยวใหญ่ๆกว้างๆเลย นี่ มีบรอกโคลี่ด้วย ปิดประตู จบแล้ว